สวัสดีครับ ผมเซลล์แบงค์จากคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมมื้อนี้ก็เป็นตอนเช้านะครับเนาะตอนเช้าหนาวๆของวันที่10นะครับ แบงค์ก็จะพามาย่างเบิ่งรถที่อยู่หน้าร้านของเฮานะครับ ว่ามีรุ่นอีหยังแหน่นะครับ ผมเดี๋ยวแบงค์กลับกล้องสู่เบิ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นรถหน้าร้านที่เฮาเอาขึ้นมาโชว์นะครับ ที่เฮามีนะครับผม นี่ M62 นะครับ70อันนี้เป็นคันเทิงเนาะครับเนาะนี่ ตอนเช้ามื้อนี้ก็ลูกค้าเข้าหลายเลยนะครับเนาะ ผู้ใดสนใจรุ่นใดก็สอบถามได้นะครับ นี่40แรงนะครับ นี่เป็นตัวเปล่านะครับเนาะ M70 นี่นะครับ รุ่นนี้ มีคนอยากได้หลาย เขาว่ามันทนว่าซั่น ตัวมันก็พอดีลงนาได้ว่าซั่น ทางร้านก็มีหลายรุ่นให้ได้เลือกนะครับเนาะ ผู้ใดสนใจจั่งใดสามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับผมหรือว่า บ่สะดวกเข้ามา ไม่สะดวกเข้ามาก็สามารถ โทรเข้ามาได้ ทักเข้ามาได้ในไลน์ใน Facebook นะครับ สามารถทักสามารถโทรมาได้เลย นี่นะครับ นี่ก็เป็น40แรงนะครับเนาะนี่ทางเฮาที่เฮามีกัน อันนี้เขาขึ้นมาโชว์เนาะนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับบ่แม่นทั้งเบิดนะครับผม นี่เป็น32กับ40จอดปนกันไว้นะครับเรียงไปพุ่น อันที่เห็นไกลๆพู้นที่มันมีตู้แอร์เนาะอันนั้นเป็น50แรงเนาะครับเนาะ นู่นเรียงไปครับเขาเรียงไปทางนี้ จะเป็นซุ้ม40กับ50แรง ซุ้มยอดฮิตทั้งหลายนะครับนี่เรียงไปปุ๊บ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  ผู้ใดสนใจรุ่นใดนะครับก็สอบถามแบงค์เข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์ 098 นะครับ 747 นะครับ 3417 นะครับผมมีหลายรุ่นให้ได้เลือกเลยครับผมบ่สิรุ่นยอดฮิตนะครับ หรือจะเป็นรุ่นใหญ่หรือเป็นรุ่นน้อย รุ่น B โครงกันอ้อย มือสองมือหนึ่งเฮามีเบิดเลยครับผม คูโบต้าบ้านดุงนะครับ ผู้ใดบ่เชื่อโอ้ยย่านถึกตัวนี่ก็เข้ามาได้นะครับ ผมที่คูโบต้าบ้านดุงเนาะ ผู้ใดบ่สะดวกเข้ามาก็เป็นจองออนไลน์เนาะที่แบงค์ได้แจ้งไปนะครับเนาะหน้าคลิป มื้อนี้แบงค์ก็มาพามาเบิ่งตอนเช้าๆอยู่หน้าร้านว่าลูกค้าเฮาก็มีเข้ามาบ้างแล้ว ร้านเปิดแล้วประมาณนี้ครับผม <laughs> วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ